ທ່ານລັດສັກຄູ່เดินทางมามื้อนี้ละมีหยังเหรอ ท่านเปาก็เห็นอยู่ว่าละมันออกแต่เลขเก่าเลยนะ เป็นจังซี่นี่มันก็เจ๊งแท้ๆติ มีรถก็ขายรถ มีเฮือนก็ขายเฮือนแหละ มื้อนี้ก็เลยเดินทางมาขอคำปรึกษาจากท่านเปา เฮาก็บ่ได้ต่างอีหยังกันเลยท่านราชครูนะ ข่อยก็นำแต่เลขเก่านี่มันบ่ถูกจักเทื่อนี่นะ เจ็บเส้นแห้ง ปานใดมันสิออกให้เลขงูนี่นะ บ่แม่นเขาเจ้าเอาไปต้มซั่วกินแล้วว่างูอะนะ บ่มีฮอดวิญญาณงูเลยมาตั้งแต่ปีกายนี่ คันเลขงูออกนี่นะ เฮาคิดว่าเกือบเบิดประเทศได้ที่ถูกเลขงูนี่นะ โดยเฉพาะแม่ทัดเปานี่ คันถูกนี่สิบ่ปิดหนทาง กินเลี้ยงพุ่นบ่แล้ว คันออกเลขงูนะ ข่อยสิเลี้ยงโต๊ะจีนสาวหมุนเลขโลด แล้วข่อยสิให้ทิปอีก ถืก 5,000 ก็อย่าแม่มัน อ๋อ เอาความสะใจไว้ก่อนแม่นบ่ท่านเปา โอ้ จังใดก็สู้ต่อไปละท่านเปา วงการนี้เข้าแล้วออกยากได้ล่ะ แต่ข่อยมีแอปดีๆ มานำเสนอได้ท่านเปา แอปอินซีซูเปอร์เนี่ย กูก็ฮู้อยู่แอปอินซีซูเปอร์นะ ตอนนี้เพิ่นอัปเดตอีหยังแด่ล่ะเหรอ โอ้ ตอนนี้เพิ่นแจกทองคำหนัก 1 สลึงนี่ ถึง 4 รางวัลพุ้นใด๋ท่านเปา สรุปว่า 1 บาทต่องวดเด้ ซื้อเลขผ่านแอปนี่ได้รับส่วนลดตั้ง 10% พุ้นใด๋ แล้วก็ได้ลุ้นจับสลากเอาคำตั้ง 4 รางวัล แล้วคันจับสลากบ่ถืกนี่ ท้ายเดือนเพิ่นลุ้นเอา 100 ล้านอีก แต่กูซื้อเลขซุ่มนี่ส่วนหลายนี่กูซื้อหลายเด้เอ้ย มันแอปซื้อบ่ได้ติ โอ้ หายห่วงท่านเปา แอปอินซีซูเปอร์นี่นะ กดเทื่อเดียวนี่ ได้ถึง 300 โหพุ้นนะ บ่ต้องย้าน แล้วก็เพิ่นยังจะแจก 100 ล้านหนึ่งรางวัลเด้ สรุปว่าซื้อเลขผ่านแอปอินซีซูเปอร์ ลุ้นหลายรางวัล กันแนวนี้ตั๋ว บ่ถืกเลขก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ 100 ล้าน